สวัสดีครับ วันนี้ซัมสันจะมาแนะนำสินค้าที่ซัมสันชอบที่สุดของ Coway นั่นก็คือ Coway Storm ครับ แน่นอนว่า Coway Storm เป็นเครื่องฟอกอากาศที่มีประสิทธิภาพสูง ช่วยให้อากาศในห้องของคุณสะอาดและสดชื่นเพื่อสุขภาพที่ดีครับ Coway Storm ยังช่วยประหยัดเงินของคุณด้วยระบบ Subscribe จาก Coway ด้วยราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 790 บาทต่อเดือนเท่านั้นเองครับ ด้วยความสามารถในการกำจัดควันบุหรี่ เชื้อไวรัส เชื้อโรค และฝุ่นละอองขนาดเล็กได้ถึง 0.02 ไมครอนครับ Coway Storm มีพัดลมระบายอากาศได้ทั้ง 3 ทิศทาง และกรองหมอกควันและควันบุหรี่อย่างมีประสิทธิภาพครับ ระบบหมุนเวียนอากาศของ Coway Storm ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการหมุนเวียนอากาศภายในอาคารหรือบ้านได้ถึง 6 เมตรเลยครับ รุ่น Storm นี้มีไส้กรองทั้งหมด 4 ชั้น เพื่ออากาศที่บริสุทธิ์ครับ ประกอบไปด้วยแผ่นกรองชั้นที่ 1 Pre-filter มีหน้าที่กำจัดเกสรดอกไม้ ฝุ่น เชื้อราขนาดใหญ่ และขนสัตว์ครับ ฟิลเตอร์แผ่นกรองชั้นที่ 2 Fine Dust Filter มีหน้าที่กำจัดฝุ่นผงขนาดเล็ก และกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ต่างๆครับ ฟิลเตอร์แผ่นกรองชั้นที่ 3 Deodorization มีหน้าที่กำจัดกลิ่นและก๊าซพิษต่างๆ เช่น กลิ่นอาหาร กลิ่นสัตว์ กลิ่นห้องน้ำ และกลิ่นบุหรี่ครับ ฟิลเตอร์แผ่นกรองชั้นที่ 4 hepa filter เป็นฟิลเตอร์พิเศษที่สามารถกำจัดเชื้อโรค แบคทีเรีย และไวรัสครับ รุ่น Storm นี้มีไส้กรองอยู่ทั้งหมด 4 ขั้นตอน สามารถฟอกฝุ่นขนาดเล็กได้ถึง 0.02 ไมครอน โดยประสิทธิภาพสูงถึง 99.9% ครับ ขนาดเครื่องมีความกว้างอยู่ที่ 41 เซนติเมตร ความลึกอยู่ที่ 24 เซนติเมตร ความสูงอยู่ที่ 76.5 เซนติเมตร น้ำหนักอยู่ที่ 12 กิโลกรัม ส่วนกำลังใช้ไฟฟ้าอยู่ที่ 15-65 วัตต์ครับ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ เส้นผมขนสัตว์ ฝุ่นละอองขนาดเล็ก หรือเกสรดอกไม้ และยังสามารถกรองฝุ่น PM 2.5 กลิ่น และก๊าซพิษต่างๆ แบคทีเรีย เชื้อโรค ไวรัส และเชื้อราต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ส่วนบริการ Coway Care มีการรักษาทำความสะอาดทุก 2 เดือน และมีการเปลี่ยนไส้กรองทุก 4 เดือน ด้วยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมครับ Coway Storm ยังมีการรับประกันสินค้ายาวนานถึง 5 ปีด้วยครับ และมีบริการติดตั้งฟรี ซ่อมฟรี และมีการรับประกันอะไหล่ทุกชิ้นฟรีด้วยครับ Coway Storm สามารถกรองอากาศให้บริสุทธิ์ เครื่อง Coway Storm นี้สามารถกรองได้อย่างเป็นอิสระครับ สำหรับใครที่สนใจที่อยากจะมีอากาศที่สะอาดเพื่อสุขภาพที่ดีของทุกคนในครอบครัว สามารถเยี่ยมชมเว็บไซต์ของ Coway Thailand เพื่อดูข้อมูลเพิ่มเติมของ Coway Storm หรือสินค้าอื่นๆของ Coway ได้ครับ